ในโลกธุรกิจที่เกี่ยวข้องโดยตรงต่อการสร้างมูลค่าการตลาด สิ่งสำคัญที่เอื้อให้องค์กรธุรกิจสามารถเพิ่มยอดขายหรือผลกำไรที่เพิ่มขึ้น คือระบบที่มีประสิทธิภาพ การก้าวข้ามขีดความจำกัดทั้งเรื่องเวลา การขนส่ง การโฆษณา การบริการลูกค้าและการขยายฐานผู้บริโภค เป็นสิ่งที่ต้องใช้ระบบและรูปแบบการตลาดที่มีประสิทธิภาพ ได้ใช้ระบบ One Vision ในการขยายฐานผู้บริโภคและการตลาดทำให้สามารถเพิ่มยอดจำหน่ายสินค้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้รับความเชื่อมั่นจากกลุ่มผู้บริโภคในประเทศไทยและประเทศในภูมิภาคอาเซียนอย่างดีเยี่ยม ในการนำสุขภาพที่ดีและความมั่งคั่งของชีวิตมอบให้แก่มวลมนุษย์เกิดขึ้นและเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ระบบ One Vision โดยคุณทวันรัตน์ศิราเทียมเพ็ง ซี อี โอ ด้านการตลาดอาเซียน และดรชวัฒน์ศิราเทียมเพ็ง ผู้อำนวยการด้านการตลาดอาเซียน ได้วางรูปแบบโครงสร้างระบบ One Vision ด้วยวิสัยทัศน์และประสบการณ์ด้านการตลาดเครือข่าย โดยมุ่งเน้นให้สมาชิก นักธุรกิจของบริษัทดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยหลักคิดที่มีวิสัยทัศน์ดังนี้ หนึ่ง สร้างธุรกิจด้วยพลังความเป็นเอกภาพ ความเป็นเอกภาพสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความเป็นเอกภาพของสมาชิกเป็นสิ่งการันตีความสำเร็จ ความเป็นเอกภาพสร้างความร่วมมือ ความเป็นเอกภาพสร้างพลังแห่งการสร้างสรรค์ และความเป็นเอกภาพเปลี่ยนศัตรูกลายเป็นมิตร หลักคิดของ One Vision จึงมุ่งมั่นสร้างความเป็นเอกภาพสู่องค์กรธุรกิจอย่างเต็มกำลัง สอง สร้างธุรกิจด้วยพลังแห่งการสร้างผู้นำ เราเชื่อว่าผู้นำเกิดขึ้นด้วยพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ พลังความคิดบวก พลังแห่งการคิดใหญ่ และพลังแห่งการลงมือทำการสร้างผู้นำจึงเป็นการสร้างธุรกิจสู่ความมั่นคงยั่งยืน ระบบ One Vision จึงมีคอร์สพัฒนาผู้นำต่างๆ The Power of Life จึงเป็นศาสตร์แห่งการสร้างผู้นำอย่างสร้างสรรค์ มีพลังมุ่งสู่เป้าหมายอย่างมีเอกภาพ จึงเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง สาม สร้างธุรกิจด้วยพลังแห่งการให้ เป็นที่ทราบกันว่าในโลกธุรกิจเป็นโลกแห่งการแข่งแย่ง แข่งขัน การแย่งชิงด้วยผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่ทว่าระบบ One Vision ใช้หลักคิดทางธุรกิจด้วยการเปลี่ยนโลกแห่งการยื้อแย่งแข่งขัน เป็นโลกแห่งการหยิบยื่น แบ่งปัน มอบด้วยใจ ให้ด้วยรัก สร้างรอยยิ้ม ส่งมอบสุขภาพด้วยปัจจัยแห่งการดำรงชีวิต หลักคิดนี้ได้สร้างการเจริญเติบโตทางธุรกิจได้แบบก้าวกระโดด มั่นคงและยั่งยืน เชิญทุกท่านก้าวสู่การมีสุขภาพที่ดี และความมั่งคั่งของชีวิตณบัดนี้ ทำด้วยกันสำเร็จด้วยกัน